คือซื้อปลอกคอให้แมว แต่เหมือนแมวจะรำคาญนะไอเนี้ยตุ้งติ้งเห็นปะ เฮ้ยแต่มันน่ารักนะ เป็นรูปพระจันทร์กับดาว นี่เหมาะกับจูมาก จูเหมียว หนูชอบไหมเนี่ยหืม หนูชอบไหมเนี่ยลูก เออ ดูดิ เออ นี่น่ารัก นะคะ อันนี้ไม่หนักนะ อันนี้เบา แต่ว่าจูน่าจะรำคาญอยู่แหละ น้องไม่ค่อยชินนะจ๊ะ แต่สวยนะ ใส่แล้วสวยดู ดูเขาทำ ดูเขาทำ เนี่ย ดูมันดิ มันจะรำคาญนะ เนี่ยไอ้ปลอกคอเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่มันสวยนะ ไอ้ปลอกคอเนี่ย เฮ้ยมันรำคาญเหรอเนี่ย อย่าถอดนะเว้ย อย่าถอดนะ อย่าถอดนะ เดี๋ยวเขานึกว่าเป็นแมวจรแล้วโดนจับไปเนี่ย หืม ถ้าฉันไม่อยู่บ้านเนี่ย ใส่ไว้รู้ไหม